สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำเตาทำขนมครกขนมไข่ขนมครกสิงคโปร์หอยครกบ้าบิ่นครกใช้ได้หมดเลยครับเตานี้เป็นสแตนเลสนะฮะสองหัวเตานะสแตนเลสเกรด เอ เลยนะครับดูด้านล่างนะครับเราจะมีคานรับอย่างดีนะครับไม่ใช่บางๆนะครับพอใช้นานๆและแอ่นเนี่ยไม่ใช่ของเรานี้เกรด เอ เลยนะครับงานก็พับขอบบนสวยนะครับแล้วเราก็ใช้เตาเกรด เอ ด้วยนะครับงานเดินเงินสายด้านหน้าอย่างดีและเป็นวาล์วโยกนะครับแล้วส่วนเบ้าเนี่ยครับสามารถเลือกได้ตามจุดประสงค์ของคุณลูกค้านะครับก็ชมคลิปนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับก็ถ้าสนใจอยากจะสอบถามก็โทรตามเบอร์นี้สั่งซื้อได้นะครับช่องทางติดต่อทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง YouTube และก็เบอร์ด้านล่างนี้นะครับชมคลิปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับก็เข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับเราจะ ดู ทำให้แข็งแรงทุกขั้นตอนเลยครับก็ชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเชิญชมคลิปครับ สวัสดีครับ ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบเตาทำขนมครก รุ่นสแตนเลสสองหัวเตานะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่อยู่พระอินทร์นะครับอยุธยา ได้สั่งไว้นะครับเป็นรุ่นสแตนเลสสองหัวเตานะครับสแตนเลสเกรด เอ แบบหนาๆเลยนะครับสแตนเลสแบบหนาๆเลยนะครับ รุ่นนี้ประกอบด้วยหัวปรับและสายแล้วก็เป็นวาล์วโยกนะครับคุณลูกค้าเป็นวาล์วโยกนะเป็นวาล์วโยกเดินสายแก๊สทนแก๊สทนน้ำมันด้านหน้าอย่างดีเลยนะครับ วาล์วโยกนี่นะครับคุณสมบัติวาล์วโยกนี่ก็คือว่าเวลา เวลาปิดเปิดเนี่ยเราจะเห็นนะอันนี้ปิดถ้าเปิดก็ดึงมาอย่างนี้ครับ ดึงมาหาตัวเรานี่เปิดนะครับก็จะได้ไม่ไม่สับสนเวลาเปิดปิดนะครับถ้าเกิดเป็นเป็นวาล์วหมุนๆนะครับเราจะไม่รู้นะครับว่าตอนนี้เปิดหรือปิดอันนี้เราจะรู้สังเกตง่ายๆนะครับแล้วก็เวลาตัวนี้วาล์วตัวนี้นะครับตัวนี้สามารถถอดออกแล้วก็ใส่หางปลาเพื่อจะต่อเนื่องไปอีกนะครับโดยไม่ต้องใช้สามทางนะครับเนี่ยฮะรุ่นนี้ครับ เป็นวาล์วโยกเกรด เอ ตาไก่เลยนะครับ ส่วนส่วนประกอบ อุปกรณ์ที่ให้นะครับก็มี ฝาแล้วก็ เบ้าขนมครกลูกค้าของเอาขอขอขอตาไก่ ตาไก่เนี่ยคุณสมบัติก็คือหลุมเขาเนี่ยจะกว้างแต่ตื้นจะกินแป้งน้อยนะครับเวลาแคะเนี่ยจะมองเห็นว่า ฝาขนมครกเนี่ยจะใหญ่ มองหน้ารับประทานนะครับก็ลูกค้าก็สั่ง เบ้าขนมครกตาไก่แล้วก็ ฝั่งเพิ่มมาก็คือ เบ้าทำขนมไข่เป็นรุ่นผสมนะครับเป็นรุ่น เขาเรียกมะเฟืองกับมะยมนะฮะก็ก็สั่งแบบนี้นะครับแล้วก็มีเบ้าสองอันแล้วก็ฝาอีกหนึ่งแล้วก็อันนี้สั่งพิเศษมานะครับก็คุณลูกค้าก็สามารถตัวนี้ทำสามารถทำขนมครกขนมไข่ขนมครกสิงคโปร์หอยครกได้นะครับก็ทีนี้เดี๋ยวจะมาลองไฟดูนะครับ นะครับก็จะมีแผ่นกระจายความร้อนอีกนะครับอันนี้แผ่นกระจายความร้อนเนี่ยเราทำจากเหล็กไม่ใช่สังกะสีนะครับแผ่นกระจายความร้อนจะช่วยให้ไฟสม่ำเสมอนะครับเวลาใช้นะครับแล้วก็ประหยัดแก๊สด้วยกันลมได้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูไฟนะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ นี่ครับลองไฟนะครับ เปิดนะครับดึงเข้าหาตัวเรานะครับ นี่ครับติดสวยเลยนะครับ ติดสวยเลยนะครับนี่วงนอกวงในนะครับ วงนอกวงใน นี่ครับถ้าเกิดแดงๆอย่างนี้นะครับถ้าเกิดเปลวแดงๆเนี่ยมาปรับตรงนี้นะครับเอาออกมาสักนิดนึงเปลวก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับเปลวก็จะงามสวยแบบนี้ไฟจะสวย ให้ความร้อนสูงนะครับเปลวสีเขียวๆอย่างนี้นะครับ ให้ความร้อนสูง นะครับ นี่ครับเนี่ยเปลวแดงเนี้ยเราปรับได้เลยครับปรับให้เขียวเลยนะครับอ่าอย่างนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับก็จะประหยัดแก๊สด้วยแล้วก็ให้ความร้อนสูงด้วยก็แนะนำเวลาจะวางแผ่นกระจายความร้อนนะครับก็ให้คุณลูกค้านี่ครับอ่าเปิดวงใน เปิดวงในแล้วก็วางแผ่น นะครับ จะได้อ่าแล้วก็มาปรับไฟกันทีหลังนะครับเพื่ออะไรไหมครับถ้าเกิดคุณลูกค้า อ่า ปรากฏว่า วางก่อนแล้วมาจุดทีหลังเนี่ยบางทีเนี่ย ไฟอ่ะมัน คือลักษณะว่าไฟมันบางทีปืนยิงอ่ะมัน ไม่ติดแก๊สมาสะสมด้านล่างบางทีมันก็จะบึ้บใส่หน้าเอานะครับอันนี้พิเศษของเตาเราเนี่ยนะครับคุณลูกค้าดูนิดนึงนะครับเราให้ดูนะครับสแตนเลสเราหนาแล้วนะครับสังเกตด้านล่างเนี่ย เราจะมีคานสแตนเลสยิงให้อีกครับ ถ้าบางยี่ห้อนี้ไม่มีนะครับสแตนเลสเขาบางด้วยซ้ำแล้วก็ถ้าเกิดไม่มีตัวคานตัวนี้นะครับช่วยค้ำไว้นะครับ เวลาโดนความร้อนเนี่ย มันจะแอน จะแอนเข้าหากันซึ่งของเราถ้าไม่มีคานเนี่ยก็ไม่แอนอยู่แล้วนะครับทีนี้เราก็เสริมให้ลูกค้าได้มั่นคงขึ้นอีกนะครับเพื่อเอ่อจะได้แข็งแรงเวลาใช้งานนะครับอ่านี่ครับรุ่นนี้นะครับซึ่งเบ้าเนี่ยสามารถสั่งสั่งได้เป็นเบ้าขนมครกสิงคโปร์ เบ้าหอยครกบ้าบินครกบ้าบินครกก็ใช้ตัวนี้แหละครับ โอ้หนักครับตัวนี้ เบ้าตัวนี้เบ้า เบ้า เบ้าตัวนี้หนักแล้วก็ อมความร้อนได้ดีเลยจ้ะ อ่าถ้าแนวแคะเนี่ยต้องยกให้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าจะได้สูตรร่อนก็แนะนำ อีกรุ่นหนึ่งซึ่งบางกว่านะครับส่วนตัวนี้สั่งพิเศษได้นะครับเป็น เบ้าขนมไข่นะครับก็คุณลูกค้าชมคลิปแล้วสนใจก็โทรสั่งซื้อได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ